การเลี้ยงปลาดุกในบ่อผ้าใบ หรือบ่อพลาสติกสำหรับคนที่อยากเลี้ยงปลาดุก หรือปลาชนิดอื่นๆ แต่บ่มีพื้นที่มากเพียงพอที่จะขุดบ่อขนาดใหญ่หรือบ่มีต้นทุนที่เพียงพอสำหรับสร้างบ่อซีเมนต์เราสามารถสร้างบ่อพลาสติกแบบง่ายๆ โดยบ่ต้องขุดหลุม ประหยัดต้นทุน ดูแลรักษาง่าย บ่อพลาสติกนี้จะเป็นผลพวงจากการประยุกต์ใช้พื้นที่ที่มีอยู่ให้คุ้มค่า และเกิดประโยชน์สูงสุด ขนาดของบ่อเราสามารถทำได้ตามขนาดที่เราต้องการได้เลยจ้า หลังจากที่เราปูพลาสติกรองก้นบ่อเราต้องหาพลาสติกที่มีขนาดหนา มารองที่สามารถกักเก็บน้ำได้ เพื่อที่จะบ่ได้รั่วซึม ทนทาน มีอายุการใช้งานนาน มาปูขึงทับไว้ให้แกบและมีการทำท่อระบายน้ำทิ้งให้เขานำเนื่องจากปลาดุกเป็นปลาที่มีนิสัยกินบ่เลือกและกินเก่ง ให้อาหารแต่ละเทื่ออาจจะเหลือเศษตกค้างและทำให้น้ำเน่าเสียได้ง่าย โดยเฉพาะบ่อขนาดเล็กที่บ่มีระบบน้ำหมุนเวียนแบบบ่อพลาสติก ดังนั้นการวางแนวท่อระบายน้ำเสียไว้ เพื่อใช้ในการถ่ายเทน้ำเสียออกจากบ่อจึงเป็นสิ่งที่ขาดบ่ได้เลยในการทำบ่อแบบนี้ เลี้ยงประมาณ สี่สิบห้า มื้อก็สามารถนำปลาที่เลี้ยงไปกินได้แล้วจ้า